สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก มาจากประสบการณ์ตรงของคุณนิดาเลยครับ
อ๋อ เรื่องบ้านมือสองใช่ไหมคะ ที่เขาว่าราคาถูกมาก
ใช่ครับ เป็นบ้านมือสองที่ราคาถูกจนแบบเอ่อน่าแปลกใจ แต่พอซื้อมาแล้วเนี่ยกลับเจอเรื่องแปลกๆ ชวนขนลุก จนสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้
ๆ อืม ก็น่าคิดนะคะว่าทำไมบ้านถึงถูกขนาดนั้น แล้วเรื่องราวที่เจอเนี่ย มันเชื่อมโยงกับตัวบ้านหรือว่าสถานที่นั้นยังไงบ้าง
ครับ เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดู ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ค่ะ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจเลย เกี่ยวกับความรู้สึกของคนกับสถานที่ หรือประวัติศาสตร์ของที่นั่น
เริ่มจากที่คุณนิดาไปเจอโอกาสซื้อบ้านเดี่ยวแถวชานเมืองครับ เป็นบ้านมือสองที่ดูดีเลยนะ แต่ร้างมาเกือบ สาม ปีแล้วครับ
สามปีเลยเหรอคะ
ครับ แล้วราคาก็คือ ถูกมาก ถูกผิดปกติเลย
อืม จุดนี้น่าสนใจแล้วค่ะ ราคาถูกนี่มันดึงดูดใจ แต่ก็น่าสงสัยเหมือนกัน
พอซื้อแล้วย้ายเข้าไปอยู่เนี่ย สิ่งแรกที่คุณนิดาสังเกตเห็นเลยคือ ห้องนอนเล็กห้องหนึ่ง มันอยู่หลังสุดของบ้านเลยครับ
ค่ะ แล้วห้องนั้นเป็นยังไงคะ
คือมันรู้สึกมืดมืดทึมชึมๆกว่าห้องอื่น ทั้งทั้งที่เปิดไฟแล้วนะ แล้วก็รู้สึกเย็นๆตลอดเวลาด้วย ทั้งที่ไม่มีแอร์
อากาศมันเย็นกว่าปกติเหรอคะ
ใช่ครับ เย็นแบบผิดปกติ แต่ตอนแรกๆคุณนิดาก็พยายามคิดว่า เอ่อคงรู้สึกไปเองมั้งอะไรแบบนี้
อืม เข้าใจได้ค่ะ บางทีเราก็อาจจะยังไม่ชินกับสถานที่ใหม่ๆ แต่ความรู้สึกแบบนี้ในจุดเดียวของบ้านนี่ก็น่าสนใจนะคะ
แล้วเหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มตามมาครับ มีคืนหนึ่งคุณนิดาอยู่บ้านคนเดียวเลยนะ ได้ยินเสียงเหมือนประตูช่องนอนเล็กนั่นเปิดเอง
ฮะ เปิดเองเลยเหรอคะ ทั้งที่ล็อกไว้
ใช่ครับ คุณนิดาบอกว่ามั่นใจว่าล็อกแล้ว แต่พอได้ยินเสียงก็เลยเดินไปดู ปรากฏว่าประตูมันแง้มอยู่จริง
โห อันนี้น่ากลัวแล้วนะ อยู่คนเดียวด้วย
ๆ ครับ เริ่มใจไม่ดีแล้วล่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะ คืนต่อๆมา ตอนนอนอยู่เนี่ย ได้ยินเสียงคนเดินครับ
เสียงคนเดิน จากไหนคะ
เหมือนเดินมาจากหลังบ้าน ผ่านเข้ามาในครัว แล้วเสียงก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าห้องนอนที่คุณนิดานอนอยู่พอดี
เสียงชัดไหมคะ
ชัดครับ ชัดเหมือนคนใส่รองเท้าแตะเดินเลย แล้วเสียงก็มาหยุดนิ่งตรงหัวเตียงพอดีเป๊ะ
แล้วแล้วเจออะไรไหมคะ
พอรวบรวมความกล้าเปิดประตูออกไปดู ก็ไม่เจอใครเลยครับ เจอแต่ลมเย็นๆวูบผ่านไปแค่นั้นเอง
การได้ยินเสียงชัดขนาดนั้น แต่ไม่เจอต้นตอเนี่ย มันมันบั่นทอนเหมือนกันนะคะทำให้เราเริ่มไม่แน่ใจในความเป็นจริง
เรื่องมันหนักขึ้นไปอีกครับ หลังจากนั้นคุณนิดาฝัน ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งจ้องมองเงียบๆอยู่ในห้องนอนเล็กห้องนั้นแหละ
ฝันเห็นทุกคืนเลยเหรอคะ
ติดต่อกันสามคืนซ้อนเลยครับ ผู้หญิงคนเดิมนั่งอยู่ที่เดิมจ้องมองแบบเดิม
อืม การฝันซ้ำๆแบบนี้ก็น่าคิดนะคะ
แต่ที่พีคสุดคือคืนที่สี่ครับ คืนนี้ไม่ได้ฝัน แต่ตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วเจอ
เจออะไรคะ
เจอรอยเท้าเปียกน้ำครับ เป็นรอยเท้าคนเดินเป็นทางออกมาจากห้องนอนเล็กห้องนั้นเลย มาหยุดอยู่กลางบ้าน
รอยเท้าเปียกน้ำ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกแล้วนะคะ มันเหมือนมีหลักฐานบางอย่างเลย
ใช่ครับ คือจากแค่เสียง แค่ความฝัน กลายเป็นรอยเท้าที่เห็นได้จริง ๆ เนี่ย คุณนิดาก็เลยแบบไม่ไหวแล้วอะกลัวมาก
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ จุดนี้มันยากที่จะบอกว่า คิดไปเองแล้วจริง
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าต้องรู้ให้ได้ว่าบ้านนี้มันมีอะไรกันแน่ ก็เลยไปถามเพื่อนบ้านครับ
ๆ อืม แล้วเพื่อนบ้านว่ายังไงบ้างคะ
นี่แหละครับ จุดที่ความจริงเปิดเผย เพื่อนบ้านก็อ้ำๆอึ้งๆตอนแรก แต่สุดท้ายก็ยอมเล่า บอกว่าเจ้าของเก่าบ้านหลังนี้นะครับ เป็นผู้หญิง เขาฆ่าตัวตาย
ฮะ ฆ่าตัวตายเหรอคะ
ใช่ครับฆ่าตัวตายในห้องนอนเล็กห้องนั้นแหละ โดยการเอ่อแขวนคอกับพัดลมเพดาน
โถ ในห้องนั้นเลยเหรอคะ มีหน้าล่ะ
ครับ เพื่อนบ้านบอกว่าที่ไม่กล้าบอกตอนแรกก็กลัวคุณนิดาจะไม่ซื้อ แล้วยังเสริมอีกว่าบ้านหลังนี้อาถรรพ์แรงมาก ไม่มีใครเคยอยู่ได้นานเกิน สาม เดือนสักคน
พอรู้ประวัติแบบนี้เข้า ทุกอย่างที่คุณนิดาเจอมามันมันดูเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะ เรื่องเสียงเรื่องความฝัน หรือแม้แต่ความรู้สึกเย็นๆในห้องนั้น
ใช่เลยครับ มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่มาต่อกันจนเห็นภาพชัดเจนขึ้น แต่เป็นภาพที่น่ากลัวมาก
ค่ะ มันอาจจะอธิบายได้ในเชิงจิตวิทยาว่า พอเรารู้เรื่องราวสะเทือนใจเกี่ยวกับสถานที่นั้น มันก็อาจจะส่งผลต่อการรับรู้ของเราทำให้เราอ่อนไหวต่อสิ่งต่างๆ รอบตัวมากขึ้น หรือที่บางคนเรียกว่าความทรงจำของสถานที่ place memory ที่เหตุการณ์รุนแรงเหมือนทิ้งพลังงานบางอย่างไว้
ผลกระทบมันแรงมากครับ พอรู้ความจริงคุณนิดาก็ไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวอีกเลย แล้วก็รีบประกาศขายบ้านทันที
ขายไปเลยเหรอคะ
ครับ ขายแบบขาดทุนย่อยยับเลย ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งปีด้วยซ้ำที่ซื้อมา
โห ต้องยอมขาดทุนเพื่อหนีออกมาเลย
ใช่ครับ แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือคุณนิดาบอกว่า ถึงแม้จะย้ายออกมาแล้วเนี่ย บางคืนก็ยังรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงเสียงเปิดประตูห้องนั้นอยู่เลย
อันนี้แสดงว่าประสบการณ์มันฝังใจมากๆเลยนะคะ ส่งผลกระทบทางเจ็บใจระยะยาวเลย ไม่ว่าต้นตอจริง ๆ มันจะเป็นอะไรก็ตาม
เรื่องของคุณนิดามีป้อเลยทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่าสิ่งที่เพลเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิญญาณ หรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติจริง ๆ หรือมันเป็นผลกระทบทางจิตใจที่ขยายใหญ่ขึ้นมากๆ พอได้รับรู้เรื่องราวอันน่าเศร้าของบ้านหลังนั้น
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ ว่าตกลงแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์ หรือแค่เรื่องเล่าที่เราได้ยินเกี่ยวกับสถานที่แห่งหนึ่ง มันมีอิทธิพลต่อจิตใจ การรับรู้หรือแม้แต่ประสบการณ์ของเราได้มากน้อยแค่ไหน
หรือว่าบางทีสถานที่มันอาจจะเก็บ อ่อพลังงานหรือความทรงจำบางอย่างจากอดีตไว้จริง ๆ ก็ได้
ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ แล้วก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนตายตัวนะคะ มันเป็นเหมือนปริศนาที่ท้าทายความเข้าใจของเรา เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่าง จิตใจ สถานที่ แล้วก็เหตุการณ์ที่เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ครับ ก็นับเป็นเรื่องเล่าที่ให้แง่คิดได้หลายมุมจริง ๆ ครับสำหรับเรื่องบ้านมือสองของคุณนิดาในวันนี้